6 คู่วิวาห์หวานประจำปี 2566
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่คู่แรกเลยนะคะ กับอนันดาเอเวอริงแฮมและนัทนิชชาสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มสุดหล่ออนันดา และดีไซเนอร์สาวคนสวยนัทนิชชา ที่ได้ควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์หวานริมแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พศ 2566 และไปจัดอย่างอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งที่ริมทะเลจังหวัดกระบี่ค่ะ ต่อกันด้วยคู่ของนักแสดงสาวสุดเซ็กซี่ปายสีตาง และแฟนหนุ่มนักธุรกิจนิกธนิก ที่ได้ควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ตามหลักคริสตศาสนา เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พศ 2566 โดยมีเหล่าเพื่อนสนิทและครอบครัวเป็นสักขีพยานก่อนจะไปจัดเลี้ยงแบบอบอุ่นที่โรงแรมสุดหรูค่ะ คู่ที่ 3 ปอยติชดาและโอ๊คบรรลุขึ้นแท่นสะใภ้ภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสาวปอยติชดา จัดพิธีแต่งงานแบบบาบาตามวัฒนธรรมท้องถิ่นเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พศ 2566 คู่ที่ 4 แอนอรดีและบอยสิริชัย จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงนะคะสำหรับคู่นี้เลิกงามยามดีเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญตามประเพณีของภาคอีสาน เมื่อวันที่ 29 เมษายน พศ 2566 ท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นของครอบครัวทั้งสองฝ่าย ที่บอกเลยว่าเป็นประเพณีที่สวยงามของภาคอีสานค่ะ ต่อกันที่คู่ที่ 5 นะคะสำหรับชอนจินดาโชค และเพชรพิพัชราที่ควงกันเข้าสู่ประตูวิวาห์เนี่ยถึง 4 งานภายใน 4 เดือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญใหญ่ก่อนเริ่มชีวิตคู่ งานมั่น งานแต่งที่จังหวัดเชียงรายค่ะ และปิดท้ายด้วยคู่สุดหวานนะคะ คู่ที่ 6 อย่างยิปซีคีรติและนิโคลัส กับพิธีวิวาห์ที่เรียบง่ายริมทะเลนะคะท่ามกลางความอบอุ่นของครอบครัว และเพื่อนสนิทที่มาร่วมยินดี งานแต่งจัดด้วยความมินิมอลเรียบง่ายและน่ารักโรแมนติกมากๆค่ะ อย่างไรก็ขอยินดีกับทุกคู่ด้วยนะคะ และอีกหลากหลายคู่ที่แอดมินไม่ได้กล่าวถึงในคลิปนี้ ทั้งหมดนี้ก็คือ 6 คู่วิวาห์หวานประจำปี 2566 ค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset